สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับ กับช่องคนรักวัวควายครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดบ้านหันครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัด มหาสารคามครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควายเนาะครับเนาะ มื้อนี้คนหลายแฮงพี่น้อง โอ้ครับคนหลายแฮงครับ สิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแล้วก็ราคาเนาะครับ ซื้อขายอยู่ครับพี่น้องครับเสียงดังคนหลายคนหลายพี่น้อง ควายน้อยครับแม่สาว แม่สาวกับตัวผู้ตัวสาวน้อยกับตัวผู้นะครับ เสียงเบาจังหน่อยนะพี่น้องเด้อเพราะว่า คนหลายแฮง จากบ้านอ้ายตัวนี้ครับ
55,000ครับ
55,000ตัวแม่บ่ครับนี่ พี่น้องครับ โอ้เพิ่นซื้อขายกันหลายอยู่ครับพี่น้องครับอาจจะ บ่ขอรบกวนเพิ่นหลายนะครับ ของพ่อไม่อยากโตครับพ่อ ของพ่อบ่นี่
แม่น
จักบาทพ่อแม่นี่
50,000
แม่ลูกบ่ครับ50,000บ่ครับแม่ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับลูกเขา ตัวผู้บ่ครับ50,000บ่พ่อ50,000นะครับเนาะพี่น้อง พ่ออยู่บ้านไหนพ่อนี่ เดี๋ยวนะครับเนาะ ตัวผู้นะครับลูกตัวผู้ สูงประมาณ100ได้ครับพ่อนี่ บ่ได้วัดเนาะพ่อเนาะ100ประมาณ100 120กว่าๆเนาะพ่อ ครับพี่น้อง ตัว50,000นะพี่น้องเด้อแม่ลูกนะครับพี่น้อง อาจสิบ่นะครับ อาจ
ครับเอาต่อไปประกาศหาผู้ใดขาย
ค่อยสะดวกไหมเนาะครับ
งัวในห้างสุพรรณบุรีนะครับ เอาหมายเลขทะเบียนรถ 85-8940นะครับ 8940ตอนนี้งัวขึ้นรถแล้วนะครับไปรับเงินอยู่ที่รถได้นะครับ
บรรยากาศ เอาบรรยากาศเนาะครับ คนหลายแฮงพี่น้องครับ
เอาเรียบไปนะครับได้ยินเสียงประกาศนะครับงัวไปขึ้นรถแล้วอย่าเผลอนะครับตอนนี้นายห้างเป็นได้พร้อมที่จ่ายเงินอยู่ที่รถนะครับ
โอ้คนหลายแฮงพี่น้องครับ
ผู้ใดขายงัวในห้างสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลขทะเบียน858940นะครับเอา858940รีบไป
ได้มึง
รับเงินอยู่ที่รถด่วนเลยนะครับ
แล่น
ถ้าหากมันมางัวขึ้นรถหมดแล้วเอาเลขไปนะครับ อย่าเผลอนะครับตอนนี้ไปรับเงิน
นี่พี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่น
ต้องรีบด่วนเลยนะครับบ่เป็นรถออกไปแล้วจังมาถามหาบ่ได้นะครับ
ซื้อขายกัน นะครับเพิ่นซื้อขายกันเพิ่นยากอยู่นะครับเนาะ อาจจะบ่ได้รบกวนนะครับให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เอาผู้ใดขายงัวในห้างสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลขทะเบียนรถ858940ไปรับเงินได้นะครับอยู่ที่รถนะครับ เอาต่อไปประกาศหาเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบล27มหาสารคามนะครับ เอาบล27มหาสารคาม เอามาขยับรถสักนิดนึงนะครับรถมันจะออกแล้วนะครับ เอาบล27มหาสารคามนะครับ เอาเรียบมาขยับรถ
โอ้ยดังแฮงพี่น้องครับ
เอาด่วนเลยนะครับรถจะออกนะครับออกบ่ได้นะครับ
ไว้ครับ อาจจะให้เบิ่งบรรยากาศซื่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ผมก็บ่เห็นเพิ่นเจ้าของเพิ่น ออกไปจั่งใดน้อ โอ้เพิ่นซื้อแล้วครับ หาช่องย่าง
70ไปก็ได้บ่ได้เสียเงินจักบาท
เพิ่นซื้อครับ
ขออภัย มาสิพาย้ายบ้านย้ายซอง กันว่าพากันเอามาขายก็ขายทันตัว
พ่อเสียงสวัสดีครับ
ครับพอดี
<laughs>
คือพอขายแล้วนะลูก
ได้จากตัวพ่อนี่
เออแม่ลูก
จากบาทอะสุดประมาณนี้ครับซุมนี้
ขายเพิ่น60,000
เอาเป็น 60,000
บ่พอปานใดดอกเพิ่นขอขึ้น500
โอ้ <laughs> โอ้ได้ไปแล้วเนาะ
เออ
ที่พ่อสูง
ครับสวัสดีครับ บ่พญา เชิญตลาดไล่ดักเด้อ
ไปแล้วพ่อเสียง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับ จะบาทละอ้ายตัวนี้ ของอ้ายบ่50 50บ่ครับ อัน40โอ้นั่นตัวนั้น40ตัวแม่บ่ครับตัวแม่เบิดเนาะครับเนาะ ตัวผู้ อัน40เนาะ โอ้อันนี้50 มาจากบ้านไหนล่ะพ่อนี่ครับ
บรบือ
บลบือป่ะครับ
โสภละ
ตัวนี้40เนาะพ่อเนาะ เพิ่นสูงเลยนะครับนี่วัดบ่พ่อ
บ่ได้วัดบ่เกิน130ดอกยังไหล
ประมาณ110 20กว่าๆนะพ่อเนาะ
30ที่ดอก
130อยู่หรอกประมาณนั้นพ่อ
มันสูง
แต่ว่าแม่นี่สิพ่อนี่สิใหญ่กว่า ตัวผู้50เนาะครับเนาะ พ่อสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับ
081
081
047
047
6484
6484พ่อหยังเนาะครับ
พอสุด
พ่อสุดบอระบือเนาะพ่อเนาะ โอ้ตลาดบอระบือครับ นี่ของพ่อนะครับตัวผู้ อัน <laughs> เห็นยากเลย ค่อยงามนะครับ เอาไปแล้วครับ โอ้นี่นะครับพี่ ได้จากแม่ครับพี่
สองครับ
สองแม่ สองแม่ผสมแล้วครับ
ตัวนี้ผสมแล้วตัวนี้ท่านผสมครับ
โอ้ที่ผสมที่ว่าใบนี้ป่ะครับ
ครับ
ผสมยังไงครับนี่ครับ
เจ้าไม่ครับ
เจ้าไม่
ผ่านรอบ
เจ้าไม่เนาะครับเนาะ ขออย่าเพิ่งไปนะครับ เจ้าไม่จากเดือนเราพี่ตรงนี้ครับ
ผมผ่านรอบแล้ว
พอจะผ่านรอบ สมเจ้าไม่เนาะครับเนาะ ไว้จากใส่พี่นี่
จากมงคลครับ
มงคล
ครับมงคล
นะครับ ผสมเจ้าไม้ไว้นะครับเนาะมันผ่านรอบแล้ว ได้สองตัวอยู่ครับได้มาสองตัว
ครับมาสองตัวนี่ครับ
เจ้าไม้นะครับไม้ขอเบิ่งใบนะครับ
เจ้าไม้
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ขอเบิ่งใบนะครับพี่ขออนุญาตเบิ่งใบ ครับเจ้าไม้นะครับเนาะ ขอเบิ่งข้างหลังนะครับพี่ จักบาทแล้วครับพี่
ก็ไป71นะครับ
71ตั้งไว้71นะครับเนาะเปิดไว้เนาะ
ตัวละ71ครับ
แม่นี่เปิดไว้เลยครับนี่แม่นี่
61ครับ
61กับ71เนาะครับเนาะ เพิ่นสูงด้วยเนาะครับแม่71นี่เนาะ
สูง138ครับ
สูง138มีจากลูกหรือครับพี่มันนี่เลือกเขา
ได้ลูกสองครับ
ประมาณลูกสอง
ลูกสาวไงมันนะลูกที่สองตัวผู้ควายแล้ว
กับมาน้ำกันติยังไง
มันมากัน ตัวผู้มันเอาคุ้มฟูงครับ
โอ้ครับคุ้มฟูงตอนนั้นเนาะครับ
น้องนี่ครับ
71นะครับแข่งขัน โอ้หลายเนาะครับน้องมือหลายคนหลายผมมันครับมันพี่ขอบคุณครับ จากบาทเนาะไอ้ตัวนี้
59ครับ
59 59สูงประมาณ130กว่าเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แม่สาวปะครับ
แม่สาวครับ
แม่สาวพร้อมผสมหรือว่าผสมไหมพี่
พร้อมผสมครับ
พร้อมผสมเนาะพี่เนาะ
แม่นครับพร้อมผสมฟันนมมันล้นครับ
ความนมพนันล้วนนะครับเนาะพร้อมผสม ขออนุญาตเบิ่งทางนี้นะพี่ จักบาทแล้วครับแม่นี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่พี่เปิดไว้ 55 59เนาะ
59ครับ แม่นครับ
มาจากบ้านใดพี่ครับ
มาจากกุลังครับ
ขุนลังเนาะพี่เนาะพี่สะดวกให้เบอร์โทรป่ะครับ
นี่ครับ
เบอร์โทรนะครับพี่
084ครับ
084
742
742
3818ครับ
3818โอ้ขอบคุณครับพี่ครับมันหมาด้วยพี่เด้อมาตัวเดียววะครับพี่ นะครับให้เบิ่งรอบๆ59เนาะแม่สาวผสม โอ้ครับครับของใหญ่ตัวนี้ หลายครับ มีสาวน้อย มาหลาย โอ้มันขึ้นมองมันก็ซื้ออยู่นะครับซื้อขายอยู่มันก็บ่อยากรบกวนเนาะครับพี่น้อง
คันบ่ไปเจียนให้เพิ่น
มีตรงมามีตรงหลายว่าหลายครับทุกคนครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งบอท่อ 7119อันนี้ก็ไปเจียนรถด้วยกันได้ครับเด้อบ่ไปบอกเลขเด้อเนี่ย กับมหาสารคาม และสำหรับพ่อหนูนะครับนำรถมา
ลองดู
ให้ลูกค้าเลยนะครับ หน้ากองอำนวย
ขายอยู่พ่อนี่ครับ ขายไปนี่
ยังครับ
จักบาทแล้วพ่อจังสี่
นั่นสิ
ครับ
ตัวละ70,000ไหม
ตัวละ70,000
ครับ
คู่หรือว่าเจ็ดหรือว่าโตละ
ตัวละ 70,000
โตละ 70,000นะพ่อเนาะ
70,000 140,000
โอ้ตัวละ70,000เนาะพี่น้อง สาวน้อยพ่อ สาวน้อย
ครับ
สาวน้อยครับสาวน้อย
แม่สาวน้อยตัวละ70,000
10 เดือน โอ้เก่งของน้อยอยู่แข้งขาเหยียดดี
โอ้70,000นะพี่น้องครับ นี่สาวน้อยครับ พ่อสะดวกให้เบอร์โทรป่ะครับ
อ๋อ
นี่เบอร์โทรป่ะพ่อ
นี่ตัว
ขอเบอร์โทรนะพ่อ 70,000
080
080
810
810
7535
7535พ่ออย่างเนาะครับ
นี่สุดี
พ่อสมดีเนาะ
เออ
ตัวละ70,000ครับพี่น้องครับ แม่สาว ตัวละ70,000พี่น้องครับขอบคุณครับพ่อครับ 70,000พี่น้อง เพิ่นขายเพิ่นซื้อขายกันอยู่ครับเนาะพี่น้องครับ บ่ได้รบกวนปานใดเนาะครับ แม่สาวจะขายแม่นเอ้ยแม่ลูก โอ้ยไปเบิดแล้ว แม่สาว ก็บ่จะเป็นงัวนะพี่น้องเด้อครับน่าจะเป็นงัวทางพุ่นครับ โอ้หลายแฮงครับผม คนหลายแฮงครับทางพุ่นครับ อาจสิบ่ได้เบิ่งละเอียดเด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้เบิ่งละเอียดนะครับ อาจสิบ่ได้เบิ่งหลายเนาะครับเพราะว่า ผมแยกไว้บ่ได้คนหลายแฮง แล้วก็เพิ่นก็ซื้อขายอยู่เนาะครับเนาะบ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะครับบ่อยากไปรบกวนเวลาเพิ่นซื้อขายเนาะครับเนาะ อาจสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศ การซื้อขายเนาะพี่น้อง หาเบิ่งแม่ลูกนะถามเบิ่งแม่ลูก อยากเบิ่งแม่ลูก เจ้าของเพิ่นบ่เนาะเนาะ แม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นซื้อขายกันอยู่ครับว่าจะไปถามเนาะครับ <chuckles> ต่อรองราคา โอ้แหย่เข้าไปครับพี่น้อง จะบาทละพ่อครับแม่นี่ครับ
97ครับ
97เนาะ โอ้97สูง130ป่ะพ่อ
30กว่าอยู่
30กว่า ลูกแม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
97นะครับ พ่อสะดวกให้เบอร์โทรป่ะครับ มีเบอร์โทรป่ะ
มีอยู่
ขอเบอร์โทรนะครับ
098
098
592
592
0448
0448พ่อยังครับ
พ่อแสน
พ่อแสนบ้านได้พ่อนี่
อยู่บ้านม่วง
บ้านม่วงโอ้ครับขอบคุณครับโอ้แม่เนาะพ่อเนาะ
มีสองคนคน
โอ้คนหนึ่งอยู่บ้าน นะครับพี่น้องสนใจท่านใดก็โทรไปหาพ่อได้เลยครับพ่อแสนนะครับ เรามีสองคมนะครับอยู่บ้านครับอันนี้เรามาคมเดียวครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ หัวนะพี่น้องเนาะ หัว เจ้าของเพิ่นบ่เห็นนะครับ ซื้ออะไรอยู่ เป็นเจ้าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หัวก็ได้ บางเที่ยมันก็ซื้อขายอยู่ครับ
วัวมึงก็จับสั้นๆนี่มันยังอยู่จับเชือกกล้วย เรื่อยเลย จับใกล้ๆ
มันซื้อขายอยู่ครับ ซื้อขายอยู่ไว้บ่รบกวนนะพี่น้องเนาะเบิ่งซื้อมันซื้อขายอยู่ครับ
น้ำจับคอไปคือ น้ำจับล้อมหัวเนาะ
หัวเจ้าของเป็นไง
จะเข้าอยู่เนื้อมันพุ่นอ่ะ
โอ้คนซื้อต่อคนซื้อขายอยู่ครับ
ขายแต่ได้ขาย3
เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครับ ซื้อขายกันแล้วครับ ซุนกัน ซุนกันแล้ว หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว หยอกกันแล้ว แม่นี่ โอ้ เพิ่นซื้อขายอยู่ครับเพิ่นต่อราคากันอยู่ครับเนาะมัน บ่อยากไปรบกวนเนาะครับเวลาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ถ้าปานนั้นฟังอะไรข่อยบ่ได้เว้ายากได้ข่อยเอาง่ายๆเลยเด้อ
เอาผมก็อยากให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าคนหลายแรง คนหลายแรงเพิ่นซื้อขายอยู่ก็บ่อยากรบกวนเนาะพี่น้อง
ต่อไปกรรมการหาพอเบญจตแพทย์นะคะวันน้องโสดด้วยค่ะอาจจะยื่นเสียงประกาศให้ว่าหาประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ผมพ่อมาแล้วสิ
พอเบญจตแพทย์นะคะวันน้องโสดด้วยค่ะ
มาแล้ว
อันนี้เสียงประกาศแล้วให้ว่าหาประชาสัมพันธ์อยู่นี่เลยค่ะ
พี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะบ่ได้ลง <laughs> บ่ได้ไปถามหลายนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า เพิ่นซื้อขายกันขายดีครับพี่น้องครับขายดีแฮงควาย นะครับพี่น้องเราก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเวลาเพิ่นต่อรองกันอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะอาจจะบ่ได้เบิ่งราคาหรือว่าบ่ได้เบิ่งได้เต็มอิ่มนะครับ โอ้ซื้อขายกันหลายขนาดครับคึกคักขนาดครับพี่น้องครับ รถเต็ม เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้อง รถครับพี่น้อง โอ้ หลายแฮงครับคนครับ
ต่อไปกับประกาศหาเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบล8681นะคะมหาสารคามที่จอดอยู่ทางเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกนะคะตลาดนัดนะคะโชเฟอร์ถ้าได้ยินเสียงประกาศแล้วให้มาขยับรถให้ด่วนเลยค่ะรถหมายเลขทะเบียนบล8681มหาสารคามนะคะเอาฝาท้ายสีน้ำเงินนะคะโชเฟอร์ถ้าได้ยินเสียงประกาศแล้วให้มาขยับรถให้ด่วนเลยค่ะ
เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศซื่อๆผมขออนุญาตเบิ่งให้น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะพี่น้อง คนหลายแฮงครับผมเลยบ่ได้เข้าไปบ่ได้ไปแหย่เพิ่นครับ ไปแล้วครับ ขึ้นรถแล้วนะครับพี่น้อง โอ้คนหลายแฮงครับพี่น้องครับคึกคักครับตลาดคึกคัก ทุกวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธ
จบ
วันพุธ
ต่อไปกรรมการหาเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบค
รถหลายเนาะ
6705จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่จอดอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะคะโชเฟอร์นะคะจะได้ยินเสียงประกาศแล้วนะคะใครไปขยับรถให้ด่วนนะคะเพราะว่าขั้นข้างในมันสิกลับบ้านนะคะ รถหมายเลขทะเบียนบค6705จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่จอดอยู่ทาง
พี่น้องครับ
ทิศตะวันออกของตลาดนัดนะคะโชเฟอร์จะได้ยินเสียงประกาศแล้วให้ไปขยับรถให้ด่วนเลยค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะครับพี่น้อง อาจสิบ่ได้ให้เบิ่งหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปถามหลาย ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่น้องครับ นะครับ เส้นทางนะครับรถบรรยากาศรถหลาย คนหลายครับมื้อนี้ครับคนหลายนะ คนหลายแฮง เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก่อนจากไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ